ข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ดี แอล พี ดับเบิลยู อุบลนิวส์ สรุปภารกิจสำคัญระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายจวันสุนันท์กิ่งเพชร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นางสาวนิสากรจินารัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงการบูรณาการความร่วมมือเจ็ดกระทรวง ได้แก่กระทรวงมหาดไทย กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และกระทรวงแรงงาน การพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต และเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยใช้กลไกธรรมนูญสุขภาพ เขตสุขภาพที่ สิบ ณ ห้องประชุมทับทิมสยาม สี่ โรงแรมสุนีแกรนด์ คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ โดยมีนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน
วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที มอบหมายให้นางสาวนิสากรจีนารัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมออกหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว บูรณาการร่วมกับหน่วยบริการเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน และอำเภอเขมราฐ ณ โรงเรียนบ้านบุ่งเจริญหมู่ที่สอง ตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี โดยจัดนิทรรศการแจกสื่อความรู้ด้านแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงาน รวมทั้งให้คำปรึกษาด้านแรงงาน และมอบสิ่งของเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้มาร่วมงาน โดยมีนายสุพิมิตรเปาริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธี ประธานตรวจเยี่ยมรับทราบงานตามภารกิจกสร และฝากให้ดูแลลูกจ้างส่วนที่ยังด้อยโอกาส ยังไม่รู้สิทธิประโยชน์ตามกฎหมาย ให้ทราบโดยทั่วกัน ซึ่งสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานีน้อมรับดำเนินการต่อไป
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที มอบหมายให้นายธีรวุฒิ ก่ายแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการเข้าร่วมประชุมการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานต์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านวิดีทัศน์ทางไกลระบบซูมมิทติ้ง โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานการประชุม
เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที มอบหมายให้นางสาวนิสากร จินารัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดอุบลราชธานี สจพจุดจ ณ ห้องประชุม พี โอ ซี ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธาน
เวลา สิบเก้า นาฬิกา มอบหมายให้นางธนิตาเวลุวนาธร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และเจ้าหน้าที่ร่วมตรวจจัดระเบียบสังคมพร้อมกับชุดตรวจจัดระเบียบสังคมจังหวัดอุบลราชธานี ในสถานประกอบกิจการ ที่เปิดกิจการค้าสถานบริการ และตรวจกำกับการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน หก แห่ง ทั้งนี้ได้แนะนำให้สถานประกอบกิจการ ปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และดูแลให้มีความปลอดภัยในการทำงาน ไม่พบสถานประกอบกิจการที่ฝ่าฝืน ไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน
วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา มอบหมายให้นางสาวนิสากร จีนารัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และคณะเจ้าหน้าที่ สังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธร กับโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ทุ่นลอยน้ำเขื่อนสิรินธร ตำบลนิคมลำโดมน้อย อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี มีผู้ฝึกซ้อมรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน การฝึกซ้อมมีผลสำเร็จด้วยดี ได้แนะนำแนวปฏิบัติด้านความปลอดภัยในการทำงาน และมอบสื่อแผนภาพความปลอดภัยในการทำงาน
เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายจวัน สุนันท์กิ่งเพชร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมประชุมรับฟังสรุปการดำเนินงานตามแผนการลงพื้นที่ เพื่อขับเคลื่อนติดตามเยี่ยมเยือนให้กำลังใจ ทีมพี่เลี้ยงและครัวเรือนยากจน ตามเป้าหมายในพื้นที่รับผิดชอบ โดยมีนายสมเจต เต็งมงคล ปลัดจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองอุบลราชธานี
ฝากติดตามสื่อสังคมออนไลน์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานีตามที่ปรากฏบนหน้าจอ หรือติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า ห้า สี่ ห้า เก้า กรณีต้องการติดต่อด้วยตนเองสามารถเดินทางมาติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ